พระธรรมของพระเจ้า วันนี้อิสยาห์บทที่สามสิบนะครับ ฟังสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ใช่นะครับพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทางนะครับ เราจะอ่านด้วยกันนะครับอิสยาห์บทที่สามสิบ ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไป พระเจ้าตรัสว่าวิบัติแก่ลูกหลานที่ดื้อดึง ผู้กระทำแผนงาน แต่ไม่ใช่ของเรา ผู้กระทำสนธิสัญญาแต่ไม่ใช่ตามน้ำใจ เราเขาจะเพิ่มบาปซ้อนบาป ผู้ออกเดินไปยังอียิปต์ โดย ไม่ขอคำปรึกษาของเราเพื่อจะไปลี้ภัยในความอารักขาของฟาโรห์เพื่อจะหาที่กำบังในร่มเงาของอียิปต์ ใน พระธรรมของพระเจ้า กล่าวถึง อิสราเอลเนาะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่มีการ ก็เรียกว่า อา อาณาจักรนะที่เคลื่อนมาแล้วก็โจมตีมีการที่จะเข้ามา โจมตีประเทศของเขาพวกเขา ก็ไปพึ่งอียิปต์เนาะพึ่งคิดว่าอียิปต์น่าจะเป็น ประเทศที่ช่วยเขาได้แล้วก็มีกำลังทางทหารที่จะสามารถที่จะช่วยสู้รบกับเขาได้โดยที่ไม่ได้อธิษฐานไม่ได้พึ่ง พระเจ้าไม่ได้ปรึกษาพระองค์ แล้วก็วางแผนโดยที่ไม่ใช่เป็นแผนของพระเจ้าเนาะ ข้อที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นการอารักขา ของฟาโรห์ จะกลับเป็นความอับอายของเจ้าและที่กำบังในร่มเงาของอียิปต์กลับเป็นที่ขายหน้าของเจ้าเพราะแม้ข้า ขออภัยเพราะแม้ว่าข้าราชการของเขาอยู่ที่โซอัน และทูตของเขาไปถึงฮาเนส ทุกคนได้รับความอับอายโดยชนชาติหนึ่งซึ่งช่วยเขาไม่ได้ซึ่งมิได้นำความช่วยเหลือหรือประโยชน์มาให้ ได้แต่ความอับอายและความขายหน้า ครุวาทเรื่องสัตว์ป่าแห่งเนเกบ เขาทั้งหลายบรรทุก ทรัพย์สมบัติของเขาบนหลังลาและบรรทุกทรัพย์สินของเขา บนหนกอูฐ ไปตลอดแผ่นดินแห่งความยากลำบากแสนระทมที่ซึ่งนางสิงและสิงตัวผู้งูกับปะ งู ปากกบะ และงูแมวเซา ออกมา ไปยังชนชาติหนึ่งซึ่งจะช่วยเขาไม่ได้ เพราะความช่วยเหลือของอียิปต์นั้นไร้ค่าและเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้น เราจึงเรียกเขาว่าราหับ ผู้นั่งเฉย บัดนี้ไปเถอะ เขียนลงไว้บนแผ่นจารึกต่อหน้าเขาและจดไว้ในหนังสือเพื่อให้ขออภัยเพื่อในเวลาที่จะมาถึงจะเป็นสักขีพยานเป็นนิจ เพราะว่าเขาทั้งหลายเป็นชนชาติดื้อดึง เป็นลูกขี้ปด เป็นหลานที่ไม่ยอมฟังพระธรรมของพระเจ้า ผู้ตรัสแก่ ผู้ เล็งญาณว่า อย่าเห็นเลย และแก่ศาสดาพยากรณ์ว่าอย่าพยากรณ์สิ่งที่ถูกต้องแก่เราเลยจงพูดสิ่ง ราบรื่นแก่เรา จงพยากรณ์มายา ออกจากทางเสีย หันเสียจากวิถี ให้ องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลพ้นหน้าพ้นตาของเราเสีย เพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเพราะเจ้าดูหมิ่นถ้อยคำนี้และวางใจในการบีบบังคับ และการทุจริต และพึ่ง อาศัยสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นความบาปนี้ จะเป็น แก่เจ้าเหมือนกำแพงสูงแยกออก โผล่ออกไปกำลังจะพังซึ่งจะพังอย่างปัจจุบันทันด่วนใน พริบตาเดียว ชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นไม่อยากจะฟังเสียงของผู้เผยชนะไม่อยากจะฟังเสียงถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าเมื่อ เขาได้ยินเขาก็บอกว่าอย่าไปพูดในสิ่งเหล่านี้นะแล้วก็บอกว่าให้เอาพระเจ้าออกไปเอาเรื่องพระเจ้าเขาอยากจะฟังในสิ่งที่เป็นมายาในสิ่งที่อยากจะฟังในสิ่งที่ ชอบนะ แต่ไม่ไม่อยากจะฟังในสิ่งที่ใช่ที่พระเจ้าประสงค์ให้พวกเขาดำเนินไปเขาพึ่งตัวเองแล้วก็คิดว่าสติปัญญาความรู้ความเข้าใจหรือ สิ่งที่คิดไว้นั้นเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นและพระเจ้าบอกว่าบาปซ้อนบาปบาปที่เกิดจากการไม่เชื่อฟัง การไม่พึ่งพระเจ้าหรือการหันหลังให้กับพระองค์นั้นจะมีผลต่อชีวิตของเขา ในทันทีทันใดนะ ใน ข้อที่สิบสี่นะครับ พระองค์จะทรงกระทำให้แตกเหมือนภาชนะของช่าง หม้อแตก ซึ่งแตกแยกอย่างไม่ปราณี ชิ้นที่แตกนั้นไม่พบชิ้นดี พอที่จะ ตักไฟออกจากเตา หรือใช้ตักน้ำออกจากบ่อเก็บน้ำนี่ พระเจ้าจะให้เกิดการแตกแยก เกิด การทำลายนะเหมือนภาชนะที่แตกเสียหายโดยที่ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ข้อที่สิบห้า เพราะพระเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ในการกลับและหยุดพัก เจ้าทั้งหลายจะรอด กำลังของเจ้าจะอยู่ในความสงบ และความไว้วางใจ และเจ้าก็ไม่ยอมทำตาม แต่เจ้าทั้งหลาย ว่าอย่าเลย เราจะขี่ม้าหนีไป เพราะฉะนั้นเจ้าก็จะหนีไป และเราจะขี่ม้าเร็วจัด เพราะฉะนั้นผู้ไล่ตามเจ้าทั้งหลายจะเร็วจัด คนพันหนึ่งจะหนีเพราะคำขู่เข็นของคนคนเดียว เจ้าทั้งหลายจะหนีเพราะคำขู่เข็นของคนห้าคน จนจะเหลือแต่เจ้าเหมือนเสาธงบนยอดภูเขา เหมือน อานัตสัญญาบนเนิน เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงคอยที่จะ ทรงพระกรุณาเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงลุกขึ้นเพื่อเมตตาเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม ผู้ที่คอยท่า พระองค์จะได้รับพระพร เออ ประชาชนผู้อาศัยในซิโยนณเยรูซาเล็มเอ๋ย เจ้าจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป เมื่อได้ยินเสียง เจ้าร้องทูล พระองค์จะทรงเมตตาต่อเจ้า เมื่อพระองค์ทรงได้ยิน พระองค์จะตอบเจ้า และถึงแม้ องค์ผู้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานอาหารแห่งความยากลำบาก และน้ำแห่งความทุกข์ใจให้แก่เจ้า ถึงกระนั้นพระครูของเจ้าจะ ไม่ซ่อนตัวอีกเลย แต่ตาของเจ้าจะเห็นพระครูของเจ้า และเมื่อเจ้าหันไปทางขวาหรือหันไปทางซ้าย หูของเจ้าจะได้ยิน วจนะ ข้างหลังเจ้าว่า นี่เป็นหนทางจงเดิน ในทางนี้ แล้วเจ้าจะทำลายรูปเคารพสลักอาบเงินของเจ้าและรูปเคารพหล่อชุบทองคำของเจ้า เจ้าจะกระจายมันไปอย่าง ของไม่สะอาดและเจ้าจะกล่าวแก่มันว่าไปให้พ้น และพระองค์จะประทานฝนให้แก่เมล็ดพืชซึ่งเจ้าหว่านลงที่ดินและประทานข้าวซึ่งเป็นผลิตผลของดินและข้าวจะอุดมและสมบูรณ์ในวันนั้นโคของเจ้าจะกินอยู่ในลานหญ้าใหญ่ และวัวกับลาที่ใช้ทำนาจะกินข้าว ใส่เกลือซึ่งใช้พลั่วและ ซ้อมซัด และบนภูเขาสูงทุกแห่ง และบนเนินสูงทุกแห่งจะมีลำธารที่อาจจะมีลำธารมีน้ำไหลในวันที่มีการฆ่ากันใหญ่ เมื่อหอคอยพังลง ยิ่งกว่านั้นอีก แสงสว่างของดวงจันทร์จะเหมือนแสงสว่างของอาทิตย์และแสงสว่างของดวงอาทิตย์จะเป็นเจ็ดเท่า และ เป็นอย่างแสงสว่างของเจ็ดวันในวันที่พระเจ้าทรง พันรอยบาดเจ็บแห่งชนชาติของพระองค์และรักษาบาดแผลซึ่งเขาถูกพระองค์ทรงตีนั้นดูเถิดพระนามของพระเจ้ามาจากที่ไกลร้อนด้วยความกลิ้วของพระองค์ในควันทึบที่ลอยสูงขึ้นไป ริมพระโอษฐ์ของพระองค์เต็มด้วยความกริ้วและพระชิวหาของพระองค์เหมือนไฟเผาผลาญ พระปัสสาสะของพระองค์เหมือนลำธารท่วมท้น ที่ท่วมถึงคอเพื่อจะร่อนบรรดาประชาชาติด้วยตะแกรงแห่งการทำลายและจะบีบอขออภัยและจะมีบางเหียนซึ่งพาให้เจิญ ที่ขากรรไกรของชนชาติทั้งหลาย เจ้าจะมีบทเพลง อย่าง คืนที่มีเทศกาลศักดิ์สิทธิ์และมีใจยินดีอย่างคนที่ออกเดินตามเสียงปี่ เพื่อไปยังภูเขาของพระเจ้า ถึงพระศิลาแห่งอิสราเอล และพระเจ้าจะทรงกระทำให้พระสุรเสียงกัมปนาทของพระองค์เป็นที่ได้ยินและจะทรง ให้เห็นพระกรฟาดลงของพระองค์ ด้วยความกริ้วอย่างกริ้วกราด และเปลวแห่งเพลิงเผาผลาญพร้อมกับฝนกระหน่ำและพายุและลูกเห็บ คนอัสซีเรียจะ สยดสยองด้วยพระสุรเสียงของพระเจ้าพระองค์ทรงโบยตีด้วยพระคาถาของพระองค์ และจังหวะไม้เรียวลงโทษทุกจังหวะซึ่งพระเจ้าโบยลงเหนือเขาจะเข้ากับเสียงรำมนาและผินเขาคู่พระองค์จะทรงต่อสู้เขาด้วยสงครามฟาดฟัน เพราะ ที่สำหรับเผาก็จัดไว้นานแล้วเออเตรียมไว้สำหรับพระราชา เชิงตะกอนที่ลึกและกว้างพร้อมไฟและฟืนมากมายคือพระปัสสาสะของพระเจ้าเหมือนทานกรรมฐานมาจุดให้ลุก พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าถึงแม้ชนชาติอิสราเอล หันหลังไม่ฟัง แต่พระเจ้าก็ยังรอคอยพระองค์ก็ยังต้องการให้เขากลับมาและพระองค์จะประทานพระพรแก่คนที่แสวงหาพระองค์คนที่รอคอยพระองค์คนที่เชื่อฟังพระองค์คนที่เดินในทางของพระองค์พระองค์ก็จะจัดเตรียม พระพรอย่างมากมายให้กับพวกเขาและพระองค์จะช่วย พวกเขาให้หลุดพ้นจากการต่อสู้โจมตีจากศัตรูนะจากอัสซีเรียที่จะมาโจมตีประเทศของเขา โดย โดย การทำลายด้วยไฟด้วยกำมะถัน นี่คือพระธรรมของพระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็บอกกับเรานะครับผมก็ ตั้งหัวข้อนี้ว่า ฟังสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ใช่นะ ในพระธรรมของพระเจ้าเราเห็นถึงบาปที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลยูดาห์ก็คือการ ไม่อยากจะฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัส การไม่อยากจะฟังในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าอันไม่อยากจะฟังในสิ่งที่พระองค์เปิดเผยบาป นะ การไม่ฟังแผนการของพระเจ้าที่พระองค์ประสงค์ให้เราดำเนินไปนะ เรา ต้องการที่จะฟังในสิ่งที่เราอยากจะฟังนะเราอยากจะฟังในสิ่งที่ เรารู้สึกดี ฟังแล้วรู้สึกว่า ถึงแม้จะไม่ใช่ความจริงอะนะแต่เราก็อยากจะฟังสิ่งเหล่านั้นนะพี่น้องหลายครั้งเมื่อมีคนมาพูดถึงความจริงในชีวิตของเราว่าเรา ถูกคอมเมนต์นะครับอย่างนั้นอย่างนี้เนาะในหลายๆจุดหลายๆเรื่องนะ คนมักจะไม่ชอบที่จะฟังสิ่งเหล่านั้นคนมักจะไม่ ต้องการให้คนอื่นเนี่ยประเมินชีวิตของตัวเอง เพราะหลายครั้งการประเมินชีวิตของตัวเองนั้นแทนที่เราจะได้ความชื่นชมยินดีแต่กลับเห็นถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่บกพร่องคนก็มักจะประเมินในสิ่งที่ เป็นจุดไม่ดีจุดอ่อนจุดด้อยจุดที่ไม่โอเคของชีวิตของเราเราก็ไม่อยากจะฟังพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่หลายครั้งเราเป็นแบบนี้แต่ในพระธรรมของพระเจ้าพระองค์ประสงค์ให้เราฟังในสิ่งที่ใช่ เอเมนนะครับสิ่งที่เป็นแผนการและพระประสงค์ของพระองค์การเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงการแก้ไขการดำเนินชีวิตที่อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้า การดำเนินชีวิตตามแผนการและ พระมหาบัญชาของพระองค์นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าหลายครั้งเราไม่อยากจะฟังนะในสิ่งที่พระองค์ทรงให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่น นะ แต่เราอยากจะฟังในสิ่งที่ พระเจ้าจะทำนู้นให้กับเราทำนี้ให้กับเราประทานสิ่งนู้นสิ่งนี้เราอยากจะฟังในสิ่งที่เราอยากจะได้ แต่ในสิ่งที่เราจะต้องทำในสิ่งที่เราจะต้องออกไปเพื่อทำงานของพระองค์ที่พระองค์ทรงใช้เราเราก็ไม่อยากจะฟัง ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พระเจ้าประสงค์แล้วก็ให้เรากลับใจแล้วก็ ฟังพระองค์ พระองค์ประสงค์ที่จะให้เราได้รับพระพรใครที่ฟังเสียงของพระองค์แล้วก็ตั้งใจแล้วก็จะทำดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ทรงประสงค์ พระองค์จะประทานพระพรพระองค์จะไม่ให้เขาขาดสิ่งดีใดๆเลยพระองค์จะให้เขาเต็มเปี่ยมด้วย สารพัดที่ต้องใช้ในชีวิตของเขานะครับนะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าเนาะมาประเมินเนาะคุณชอบฟังสิ่งไหนอย่างไรบ้าง เราชอบฟังสิ่งไหน เราชอบฟังความจริงในชีวิตของเราที่พระธรรมของพระเจ้าเปิดเผย นะถึงบาปของเราถึงความไม่ถูกต้องในชีวิตของเราถึงการเปลี่ยนแปลงที่เราจะต้องปรับจะต้องแก้เราอยากเราเราเราชอบฟังในพระธรรมของพระเจ้าเหล่านั้นไหม พี่น้องครับ หรือ เราชอบฟัง ในสิ่งอื่นนะโอ้พระคำของพระเจ้าอย่ามาพูดเลยเราอยากจะฟัง การซุบซิบนินทาเราอยากจะฟัง อะไรที่ สนุกสนานรื่นเริงเราจะจะฟังอะไรที่ เราเราชอบเนี่ย พี่น้องเราประเมินตัวเองนะเราเราฟังในสิ่งที่ เราชอบฟังในสิ่งที่เป็นแบบไหนในชีวิตของเรา นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องมีคำตอบเนาะแต่ละคนเนาะสมมติว่าเรา พระคำของพระเจ้า ที่พระองค์ต้องการให้เราฟังเนี่ยนะ ให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยเราฟัง เสียงของพระเจ้าเนี่ย สักเท่าไหร่นะ ได้ห้าเต็มสิบไหมหกเต็มสิบเจ็ดเต็มสิบแปดเต็มสิบเก้าเต็มสิบหรือว่าสิบเต็มสิบ นะได้เต็มหรือเปล่า เราก็ต้องมาประเมินนะครับ จะฟังสิ่งที่ใช่เสมอได้อย่างไร พระเจ้าประสงค์ให้เราฟังในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า และไม่ใช่ฟังเพียงแค่บางครั้งบางคราวบางช่วง ของชีวิต พระเจ้าต้องการให้เรา เป็นผู้ที่ฟังเสียงที่ใช่ที่มาจากพระเจ้า เสมอ ตลอดชีวิตของเราจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรพี่น้องครับนะเราก็ ต้องพึ่งพระเจ้าพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เต็มเปี่ยมในชีวิตของเราเสมอที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่กับเราแล้วก็เต็มเปี่ยมแล้วก็นำเราในทุกๆวัน ทุกๆเวลา ตลอดเวลา เพื่อที่เราจะเป็นคนที่ฟังเสียงของพระเจ้าเท่านั้นฟังสิ่งที่ใช่เท่านั้นฟังสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าและแผนการและพระประสงค์ของพระองค์เท่านั้น นะที่เราจะไม่ฟังในสิ่งที่ ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าเราไม่ได้ไม่ฟังเนื้อหนังของเราเราไม่ฟัง ซาตานวิญญาณชั่วเราไม่ฟังโลก แต่เราจะฟังสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะฟังสิ่งที่ใช่เท่านั้นต้องพึ่งพระยามาสุดพึ่งพระเยซูคริสต์นะอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานต่อพระเจ้าทุกๆวันพึ่งพระองค์ในทุกๆวัน และเราก็จะดำเนินชีวิตที่ฟังเสียงที่ใช่อยู่เสมอ เอเมนไหมครับนะจะบอกคนรอบข้างให้มาเสียงให้มาฟังเสียง จากพระเจ้าได้อย่างไรให้คนรอบข้างได้มาฟังสิ่งที่ใช่ได้อย่างไรให้คนรอบข้างยอมฟังในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือเราฟังสิ่งที่ใช่ เราฟังในสิ่งที่ เราไม่ชอบที่จะฟังแต่เรา ต้องฟังและในที่สุดเราก็ฟังในสิ่งที่ถึงแม้ไม่ชอบฟังเนี่ยเราก็ชอบฟังแล้วก็ในที่สุดเราก็จะ เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือคือชีวิตของเราสูงขึ้นชีวิตของเราก้าวไปชีวิตของเรายกระดับชีวิตของเราบรรลุผลตามที่พระเจ้าประสงค์ชีวิตของเราก็เป็นคนที่เกิดผล พี่น้องเมื่อคนรอบข้างเห็นชีวิตของเราโอ้ทำไมคนนี้ชีวิตของเขาเคลื่อนไปจากเดิมที่เคยเจอนานแล้วตอนนี้มาเจออีกทีหนึ่งโอ้กลายเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะเป็นมาถึงตรงนี้พี่น้องเขาก็จะมีคำถามแล้วชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ได้ไงเราก็จะบอกกับเขาว่าเพราะ พระเยซูเคลื่อนเราพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา ให้ฟังเสียงที่ใช่ ไม่ใช่ฟังในสิ่งที่ชอบ ฟังสิ่งที่ใช่ที่มาจากพระเยซูและชีวิตก็มีสันติสุขแบบนี้มีความชื่นชมแล้วก็เกิดผลแบบนี้ เมื่อเขา เปิดใจฟังเรื่องราวพระเยซูและให้พระองค์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเขาเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ นะบรรลุเป้าหมายมีสันติสุขถูกยกระดับแล้วก็ ชีวิตไม่เหมือนเดิมชีวิตดีกว่าเดิมทุกๆวันด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนไหมครับเราใช้เรื่องนี้ที่ฐานของพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่ เราจะเชื่อฟังด้วยการ ทำตามในวันนี้นะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเคลื่อนเราแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าข้าเราต้องการเป็นผู้หนึ่งที่ ดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระองค์ดำเนินชีวิตที่ฟังในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ฟังเสียงของพระองค์ เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้า อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเรานะครับหากว่าข้อคิด นี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง แให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป